สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับจะมารีวิวการแปลงบอร์ดนะครับ ก็คือ แปลงบอร์ด จีนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้คือบอร์ดเดิมนะครับ ของยี่ห้อ SAMSUNG นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น WA13WP นะครับ ขนาด 11 กิโลกรัมนะครับ รุ่นนี้นะครับ คือปัญหาก็คือบอร์ด ชุดนี้นะครับเสียนะครับ ซึ่งผมได้เช็คบอร์ดนะครับ ตอนแรกว่าจะซ่อมบอร์ดนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะยากนะครับ เพราะว่าเกิดอาการช็อต ภายในนะครับ ก็คือช็อตที่ IC 5 โวลต์ตัวนี้นะครับ ที่ผมถอดออกนะครับ ถอด IC ออกแล้วก็ยังช็อตอยู่ข้างในอยู่นะครับ ตัว IC MCU ข้างในครับเสียนะครับ และถ้าจะซื้อบอร์ดใหม่ก็คงจะ หลายตังค์นะครับ ค่าซ่อมจะแพงนะครับ เราก็เลยมาเอาบอร์ดจีนนะครับมาทำ นะครับ ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราทำไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูตรงแรกนะครับ อาจจะไหวหน่อยนะครับสำหรับกล้องนะครับ เพราะว่า มือเดียวนะครับ ทั้งถ่ายทั้งทำ ตอนนี้ผมได้ทำเสร็จแล้วแต่ผมจะ มาบอกจุดนะครับ จุดไหนควรทำยังไงนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็น solenoid valve นะครับสองช่องนะครับ ก็คือ2อันนะครับ นี่นะครับ จะมี สวิตช์นะครับ สวิตช์ฝาถังนะครับ ที่เราจะต้องต่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็น pressure นะครับ pressure ตัววัดระดับน้ำนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไล่ดูที่ สาย AC นะครับ ไฟเข้า 220 โวลต์ก่อนนะครับ ก็คือสาย เส้นนี้นะครับ คือ เอาง่ายๆว่าปลั๊กไฟเรานะครับ ปลั๊กไฟเราตัวแรกนะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับ ก็คือสาย2เส้นนี้นะครับ ที่มาจาก ปลั๊กไฟนะครับ เราก็เข้าเลยนะครับ คือสายเส้น สีขาวนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ของใครเป็นสีไหนก็ดูเอาเองนะครับ ตัวนี้เส้นสีดำก็เข้านะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ <coughs> ต่อมานะครับ เรามาไล่กันที่สายมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ถังปั่นถังปั่นแห้งถังซักนะครับ ก็สองเส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ เป็น ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับสองเส้นนี้ซ้ายขวานะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ สายมอเตอร์มันจะมี3เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองนี้จะเป็นเส้น common นะครับสาย common ของมอเตอร์นะครับ สาย common ของมอเตอร์จะต้องลงจุดนี้นะครับคือ จุดนี้สีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับ มอเตอร์นะครับตัวนี้3เส้นนะครับ ซ้ายหรือขวานะครับสำหรับ2เส้นนี้นะครับ แต่ถ้าเรา ทำจริงๆเราต้องสังเกตดูเวลาปั่นแห้งนะครับถ้าเราใส่ผิดทางเนี่ย การปั่นแห้งอาจจะไม่ทำงานหรืออาจจะทำให้เฟืองเราแตกก็ได้ ต้องดูให้ดีนะครับสำหรับบางยี่ห้อนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สองเส้นนี้สลับกันนะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องสลับกันดูนะครับ ถ้าไม่ปั่นแห้งนะครับต้องสลับดู ตัวนี้คือซ้ายขวาตัวนี้เป็น common นะครับ เป็นสายมอเตอร์เหมือนกันนะครับ เส้นนี้นะครับ ครับจากนั้นเราก็มาดูสายที่จะต่อ ไปตรง ตัว solenoid นะครับคือ solenoid valve นะครับ solenoid valve ก็คือเส้นนี้นะครับ คือเส้นนี้นี่นะครับ สาย common ก็เป็น เส้นสีเหลืองเส้นเดียวกันนะครับ เขาต่อมาที่จากที่เดียวกันนะครับก็คือ นี่นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับที่เป็น common ก็คือต่อจุดเดียวกับมอเตอร์นะครับมอเตอร์ปั่นนะครับปั่นซักปั่นแห้งนะครับ นี่คือเส้นสีเหลืองสองเส้นนี้นี่นะครับชุดนี้นะครับ จะเป็นเส้นเดียวกันกับ common นะครับเป็นเส้นเดียวกันกับ ที่จะต้องใช้กับมอเตอร์นะครับ common ของ solenoid valve นะครับก็ใช้เส้นเดียวกันนะครับ ใช้เส้นนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้เป็นตัว solenoid คือตัว สำหรับเป็นวาล์วเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำเข้าเครื่องนะครับ สองเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นสองตัวนะครับ solenoid สองตัวนะครับ แล้วก็ ส่วนเส้น สีดำนะครับเส้นนี้นะครับ จากนี้ก็เป็นเส้นนี้นะครับสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวเดนน้ำนะครับ มอเตอร์เดนน้ำนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ดึงน้ำนะครับ ดึงน้ำออกนะครับปล่อยน้ำคือเดนน้ำทิ้งนั่นเองนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับคือจุดนี้นะครับเส้นสีดำนะครับที่ผมต่อนะครับ มอเตอร์เดนน้ำ ตัวนี้นะครับ ก็มีแค่นี้ นะครับส่วนที่ต่อแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะต่อไปที่ pressure นะครับ ตัว pressure ของบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ จะมีรุ่นอยู่นะครับก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่น SXY2200 นะครับ2002นั่นเองนะครับ3เส้นนี้นะครับ วิธีต่อนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีต่อนะครับ ครับสำหรับวิธีต่อก็คือ เราต้องหันหน้า ตัวนี้นะครับลงข้างล่างนะครับ ตัวน้ำตัวสายยางนะครับหันลงข้างล่างให้หันขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เราต่อตรงแบบนี้เลยนะครับตรงตาม1 1ตรงนี้นะครับ ขา2กลางตรงนี้ขา3ก็คือตรงนี้นะครับให้ต่อแบบนี้นะครับให้ต่อตรงเข้ากันไปเลยนะครับ ไม่ต้องสลับสายนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับทำอย่างนี้ต่อไม่ถูกนะครับต้อง ทำแบบนี้นะครับต้อง เอาที่ปรับ ไขควงนะครับที่ปรับ ความถี่ขึ้นมานะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นเส้นนะครับเส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้นสวิตช์ฝาถังนะครับก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับของ SAMSUNG นะครับเขาทำมาเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ จะเป็นเส้น pressure นะครับ ของ SAMSUNG ตัวนี้นะครับเราก็ต่อแค่ มาแค่ เส้นเดียวนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ ถ้าท่านใด ไม่เข้าใจก็ตัดออกทั้งสองเส้นนะครับแล้วก็ต่อสายไปสองเส้นเลยนะครับ ตัดจุดนี้ออกแล้วก็ต่อมาทั้งสองเส้น ลงจุดนี้จุดเดียวนะครับ นี่นะครับเส้นหนึ่งลงนี้เส้นหนึ่งลงตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ฝาถังนะครับ แต่สำหรับผมก็คือ เส้นหนึ่งมันก็เข้าตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาแค่เส้นเดียว มันต่อ ด้วยกันนะครับก็คือเส้นสีนี้ แต่ ตัวนี้เป็นสวิตช์ข้างล่างก็คือเอาเส้นนี้นะครับเส้นข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เส้นสีฟ้าๆนะครับ มาลงจุดนี้จุดเดียวก็พอนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จ นะครับ การต่อ บอร์ดจีนของเครื่องซักผ้า วันนี้ผมทำเป็นของยี่ห้อ SAMSUNG นะครับ ครับรุ่นนี้ต่อใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้คือบอร์ดเดิมนะครับบอร์ดเดิมเขานะครับ ครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับว่าจะทำงาน หรือไม่นะครับ ถ้าเราจะต่อตรงสำหรับสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับจะต่อตรงเลยครับ บางท่านก็ต่อตรงเลยก็มีนะครับ ก็จะไม่ได้ผ่านสวิตช์ฝาถังเวลาปั่นแห้งปั่นอะไรก็ ถ้าเรายกฝาถังขึ้นมันจะไม่ตัดนะครับ ยกฝาถังตัวนี้นะครับ เครื่องจะไม่ตัดจะทำงานตลอดนะครับแต่ถ้าเราต่อจุดนี้ลงไปนะครับก็คือยกฝาถังขึ้นแล้วก็ เครื่องจะทำการ ตัดไฟตัดสัญญาณออกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับ ครับตอนนี้ทำงานแล้วนะครับเครื่องนะครับตอนนี้เขาจะบอกปั่น ซักล้าง ปั่นนะครับ ตัวนี้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับเราจะตั้งขึ้นระดับ ไหนก็ช่างนะครับ เราตั้งเอานะครับระดับน้ำนะครับตัวนี้นะครับว่าระดับน้ำนะครับ ตัวนี้จะเลือก นี่คือซักอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้างนะครับตัวนี้จะเป็นปั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั่นแห้งนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เทสนะครับ การปั่น นะครับการปั่นนะครับง่ายๆนะครับ ปั่นนั่นก็คือกดมาอย่างนี้นะครับ สปินนะครับ สปินก่อนแล้วก็เกิดนะครับตัวนี้นะครับสตาร์ท ครับ ตอนนี้เครื่องจะทำการ ดึง มอเตอร์เดียนจะทำงานแล้วนะครับตอนนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับตอนแรกมอเตอร์เดียนจะทำงานปล่อยน้ำออกนะครับตอนนี้ผมไม่ได้มี ผ้ามีอะไรนะครับผม test ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับว่าเครื่องทำงานนะครับ นี่ก็คือปั่นแห้งนะครับตอนนี้สปินนะครับไฟกระพริบอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ ปั่นซักนะครับ ตัวนี้ปั่นแห้งนะครับ ปิดเลยนะครับ เดี๋ยว ทดลองซักดูนะครับ ไม่มีผ้านะครับ ไม่มีผ้า การซักเราไม่ต้องมาปรับอะไรมากมายนะครับ แค่ เราดูผ้าเรานะครับ น้อยมากครับให้ปรับตรงนี้นะครับ ปรับระดับน้ำนะครับ ถ้าผ้ามากก็ ขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับ ถ้าผ้าน้อยนะครับ โล ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปสูงสุดนะครับ นี่น้ำขนาดกลาง น้ำต่ำสุด ตัวนี้น้ำสูงสุดนะครับ เดี๋ยวผมปรับไว้กลางดีกว่านะครับ ปรับไว้มิดนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเปิดขึ้นนะครับ ถ้าซักง่ายๆนะครับ ก็คือนะครับ ปรับระดับน้ำ ผ้าน้อยผ้ามากนะครับ ปรับแล้วก็มากดตรงนี้เลยนะครับ สตาร์ท ทำงานเลยนะครับ ตัวนี้จะทั้งซักทั้งล้างทั้งปั่นแห้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ ตอนนี้ เครื่องกำลังปล่อยน้ำลงถังนะครับ แต่ ผมไม่มีน้ำนะครับ จากนั้นเขาจะทำการซักนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการแปลงบอร์ดนะครับ บอร์ด นี่นะครับ